ยายจี๊ดเป็นอะไรลูกทำไมดูลุกลี้ลุกลนจังเลย
อ๋อ รถมันติดนะคะแม่จี๊ดก็เลยหงุดหงิดอ่ะ
ใจเย็นนะลูกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
งั้นเดี๋ยวจี๊ดส่งข้อความไปบอกใจดีนะคะว่าเราใกล้ถึงแล้ว เจอน้องทันหรือยัง
เขายังไม่มา แต่ผมจะรออีกสักพัก
ทันสมัยสื่อความหมายถึง
ค่ะ
อนาคต
อ้าวคุณพิจิตรามาด้วยเหรอคะ นี่มาขอส่วนบุญ อุ๊ย มาเป็นเพื่อนลูกสาวขายสมบัติสามีกินเหรอคะ
การที่สามีตายแล้วทิ้งเงินทองมาให้ภรรยาใช้มันผิดกฎหมายหรือว่าหนักหัวใครไม่ทราบคะคุณวันดี
พอเลยครับ
คุณแพตตี้ วันนี้คุณดูพร้อมมากเลยนะคะ
พวกคุณมาขอซื้อฉันเอง ฉันไม่ได้ไปเสนอขาย อย่าดูถูกกันนักสิ
ฉันก็แค่ทักทาย อย่าตีความคำพูดไปในแง่ร้ายนักสิคะ
คนอย่างเธอน่ะเหรอ ที่จะมองพวกฉันในแง่ดี
คนที่คิดดูถูกตัวเองเนี่ย ก็คือคุณมากกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคงไม่ทำอะไรให้ใครเขาว่ากันได้ขนาดนี้
แกอย่ามาแตะต้องลูกสาวฉันแม้แต่ปลายเล็บนะไม่อย่างนั้นฉันเอาเธอตายแน่
เธอเองก็อย่ามาแตะต้องตัวลูกสาวฉันเหมือนกัน
เอาละผมว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคุณ ไปเฮจิตไป
โอ้ยคิดว่าตัวเองรวยเหนือกว่าคนอื่นนักหรือไงถึงได้เหยียบหัวคนอื่นได้อะเฮ้ยนี่ฉันว่ารีบเข้าไปจัดการให้เสร็จๆไปเถอะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นาน
เทวันนี่ได้เลขาใหม่แล้วเหรอ
ใช่ครับเป็นน้องสาวเพื่อนผมเองเราสนิทกันพอดีน้องเพิ่งลาออกจากงานนะครับผมก็เลยชวนมาทำงานด้วย
สวัสดีค่ะ
ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ ทำแค่งานอย่าทำอย่างอื่น
ค่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับน้องมีแฟนแล้ว ส่วนผมก็ มั่นคงเสมอไม่เปลี่ยนแปลงครับ
โอ้ย นี่จะยืนคุยกันอีกนานไหมเนี่ยฉันยืนรอจนเมื่อยไปหมดละ
เชิญทางด้านนี้เลยค่ะคุณพิจิตราคุณแพตตี้เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ท่านคะ เดี๋ยวเชิญด้านนั้นค่ะ
เดี๋ยวจี๊ดขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะ
เอาสิลูก อ่ะ
จิ๊บอะไรยังไงกันวะเนี่ยฮะว่าจะถามตั้งแต่ตอนรับงานพี่เทวันแล้วว่า บริษัทคุณหนิงถูกซื้อไปได้ยังไงวะนี่แล้วทำไมแกยังญาติดีกับไอ้เทวันอยู่
ใจดี นายดิ่งยังไม่ตาย เบาๆ
งงอะงงเลยอะ
ตอนนี้เนี่ยนายดิ่งกำลังมา พร้อมกับหลักฐานที่จะฉีกหน้าพี่เทวันต่อหน้าทุกคน
ทันวิทย์ไม่มา
ฮะ น้องทันไม่มา
BUGABOO อินเตอร์